นะครับ เดี๋ยวเราจะกดรีโมทนะครับที่ palm นะครับ แล้วก็ทำการจับสัญญาณของแต่ละปุ่มที่ เป็นรีโมทของ palm นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็คงต้องมากดตรงนี้กันก่อนนะครับ เป็นปุ่มสำหรับจับสัญญาณ infrared นะครับ คลิกปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทดลองกดปุ่มนะครับเอาเป็นปุ่มเลข2แล้วกันนะครับ จะทำการกดปุ่มเลข2ไปที่ตัวรับนะครับ นี่ก็คือสัญญาณของปุ่มเลข2นั่นเองนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องการตรวจจับปุ่มเลข3นะครับ เราก็กดอีกทีหนึ่ง นะกดปุ่มเลข3เข้าไป ครับสัญญาณมาแล้วนะครับ แต่สังเกตว่าสัญญาณค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ เราก็ทำการเลื่อนนะ ทำการเลื่อนนะครับ scroll bar ไป ครับเลื่อนไปยังไม่เจอนะครับ สัญญาณยังไม่เจอเลยนะครับ ช่วงแรกที่เราเห็นขึ้นลงขึ้นลงตรงนั้นมันเป็น start bit นะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับ ยาวมากเลยนะ ครับยังไม่เจอเลยนะครับ นี่ครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะมาถึงแล้ว นี่คือช่วงสัญญาณของ palm นะครับ ตรงนี้ นี่ที่เป็นช่วงสัญญาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม กว่าจะถึงอะไรครับ กว่าจะถึงตัวสัญญาณนะยาวมากๆเลยนะครับ นะเมื่อกี้ผมเลื่อน scroll bar ประมาณ 5-6 หน้านะครับ กว่าจะถึงสัญญาณเนี่ยยาวมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ scope จับก็คงลำบากนิดนึงนะครับ การจะใช้ logic analyzer ก็จับได้นะครับ แต่ว่าราคามันค่อนข้างจะแพงนะ ตัวโปรแกรมนี้จะง่ายกว่านะครับ ราคาถูกต้นทุนตัวหนึ่งประมาณ 30 บาท 40 บาทเองนะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ของผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เขียนด้วย Delphi นะครับ ใครที่จะสนใจจะต้องการตัวนี้นะครับ เพื่อเอารีโมทไปใช้งานก็ติดต่อได้นะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรากดปุ่ม เลข 5 บ้างนะครับ เลข 5 ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นช่วง start bit นะครับ ข้อมูลยังไม่มีเลยนะครับ ข้อมูลยังไม่มีเลย นะ เราก็ทำการกดเลื่อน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 นะครับ ประมาณ 5 หน้า นะครับ ตรงนี้ครับเป็นข้อมูลแล้วเห็นไหมกว่าจะถึงข้อมูลนะครับ ใช้เวลานานถึงประมาณ 5 หน้าแถบเลยทีเดียว นะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ scope เนี่ยจบเฮนะครับ ดูไม่ได้นอกจากจะใช้ scope แบบ storage นะครับ แต่โปรแกรมนี้จะดีกว่านะเพราะโปรแกรมนี้ราคาถูกนะครับ แล้วก็ผมเขียนเองด้วยนะครับใช้เวลาเขียนประมาณ 2 ชั่วโมงเองนะครับใช้ Delphi เขียนนะครับ ใครสนใจก็สามารถเรียนได้นะครับ พอดี